เรื่องของความปรองดองเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้ามานั่งคิดดูตอนนี้คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พันตำรวจโททักษิณชินวัตรกับคนที่ใช้กำลังของกองทัพในการทำรัฐประหารพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินทั้งสองคนเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อกันแล้วนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตประธานคมช.ก็ดูเหมือนว่าสามารถสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณมองลึกไปถึงเรื่องของการสร้างความปรองดองของชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแก้ไขในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วทำให้มันถูกต้องใช่ไหมฮะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการล้ม เรื่องต่างๆที่ตั้งไว้ที่คตส.แล้วก็ไม่สามารถไปไหนได้ เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องของเฉพาะการนิรโทษกรรม ไม่ใช่เรื่องของเฉพาะการหาข้อเท็จจริงนะฮะเกี่ยวกับการสลายการชุมนุมของประชาชนที่ทำให้มีคนเสียชีวิตแต่ว่ามันเป็นเรื่องในที่สุดแล้ว ของรัฐธรรมนูญนะฮะคือในปัจจุบันถ้าคุณนั่งลองคิดดูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคุณทักษิณกับพลเอกสนธิแล้ว คือปัญหาความขัดแย้งในชาติเนี่ยมันฝัง ลึกลงไป โดยที่รากเนี่ยมันฝังลึกลงไปในตัวรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะฮะสสร ฉบับเวอร์ชันยุคของคมช.แต่ว่าถามว่าพลเอกสนธิเห็นด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เราใช้อยู่ไหมคงจะไม่ใช่ อย่างไรก็ดีเนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญแล้วแก้ให้มันไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องเนี่ย ก็ไม่ควรจะเสียเวลาไปแก้มันดีกว่า ผมมานั่งลองคิดดูเหมือนกันคือหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยแก้เล็กๆแก้น้อยๆจะไม่สร้างแรงกระเพื่อมจะได้ไม่เป็นปัญหานะฮะ เครือข่ายของกองทัพเครือข่ายของฝ่ายตุลาการกับรัฐบาลนี้ที่มาจากการเลือกตั้งก็จะสามารถอยู่ด้วยกันได้ต่อไป แต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดคุณปล่อยให้รัฐธรรมนูญนั้น ได้รับการแก้ไขแบบคาราคาซังแบบที่ไม่แก้ที่ต้นตอของปัญหาที่ผิดในตัวรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าแก้อย่างนั้นในที่สุดแล้วความปรองดองในส่วนของความเป็นนิติรัฐของชาติมันก็ไม่เกิดขึ้น คราวนี้แน่นอนมันมีหลายมาตราที่ต้องมีการแก้ไขนะฮะไปเรื่องของการยุบพรรคมาตรา หกสิบแปด มาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด เรื่องของการเปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจในการทำงานร่วมกับข้าราชการท้องถิ่นมาตรา สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยหกสิบหก นะฮะแล้วก็ยังมีมาตราอื่นอีกเยอะซึ่งเปิดโอกาสให้ฝ่ายตุลาการตัวแทนของศาลปกครองศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีบทบาทในการเลือก สมาชิกวุฒิสภาแล้วในทางอ้อมมีบทบาทในการเลือกคนที่จะไปดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในองค์กรอิสระต่างๆเรื่องทั้งหมดนั้นต้องแก้แล้วมันจะสร้างแรงกระเพื่อมแน่นอนมันจะสร้างแรงกระเพื่อมแต่ว่าในอนาคตนั่นคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่จะปูทางให้ความปรองดองทางกฎหมายนั้นเกิดขึ้น ปรองดองระหว่างอำนาจนำและประชาชนนะนั่นเป็นสิ่งที่ต้องทำซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทำไม่สำเร็จแน่นอนดูท่าทีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาถึงความตกผลึกมันเป็นไปไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นต้นตอของปัญหาซึ่งยังไงยังไงมันก็เป็นเหมือนตะปูที่ฝังอยู่ในรัฐธรรมนูญนี้ที่ทำให้รัฐธรรมนูญนี้มีแผล ที่ดูแล้วน่าเกลียดที่สุดก็คือมาตรา สามศูนย์เก้า นะฮะมาดูมาตรา สามศูนย์เก้า กัน ถ้าจะไม่แก้ก็ให้มันรู้ไปว่ารัฐธรรมนูญในปัจจุบันนั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาอยู่ในส่วนของสิ่งที่ คนที่อยู่ในแวดวงกฎหมายอาจารย์นักวิชาการทางด้านนิติศาสตร์เขายอมรับกันไม่ได้มาตรา สามศูนย์เก้า รัฐธรรมนูญนั้นเขียนบอกว่าบรรดาการใดๆที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองห้าสี่เก้า ว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญรวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีดังกล่าวไม่ว่าจะก่อนและตรงนี้สำคัญนะฮะ หรือหลังวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ให้ถือว่าการนั้นและการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี้ ถ้าจะแก้ สามศูนย์เก้า แบบเนียนๆเนี่ย แก้โดยลบในส่วนที่เขียนว่าหรือหลังวันประกาศ ใช้รัฐธรรมนูญนี้ออกไป ลบออกไปแค่ประโยคเดียวก็พอ ถ้าไม่กล้าลบทั้งหมดพูดง่ายๆถ้าไม่กล้าถอนมาตรา สามศูนย์เก้า ออกจากรัฐธรรมนูญทั้งหมด แน่นอนในภาพรวมในภาพใหญ่ถ้าเกิดคุณยกร่างใหม่แล้วก็ไม่มี สามศูนย์เก้า เลย แล้วก็ไม่มีมาตรา สามศูนย์เก้า สำหรับรัฐธรรมนูญเวอร์ชันใหม่ ที่รองรับสิ่งที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ อันนั้นเป็นสิ่งที่น่าจินตนาการไปถึงว่าเออมันไปได้ไกลขนาดนั้นหรือเปล่า ฮะและในขณะเดียวกันลดบทบาทขององค์กรอิสระหรืออย่างน้อยเปลี่ยนที่มาขององค์กรอิสระ ลดบทบาทของฝ่ายตุลาการหรืออย่างน้อยเปลี่ยนที่มาของฝ่ายตุลาการนั่นเป็นสิ่งที่สามารถจินตนาการได้ถึงแต่ว่าคงจะยากที่จะทำให้เกิดขึ้นจริง แต่อย่างน้อยถ้าคุณจะแตะ สามศูนย์เก้า คุณสามารถแตะในแบบที่ไม่ต้องลบไปทั้งหมดแต่ว่าเขียนไว้แบบที่มันน่ายอมรับแล้วดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดชังสำหรับคนที่ ต้องการเห็นนิติรัฐ อย่างแท้จริงนะครับรัฐบาลนี้นั้นมีภารกิจมากมายเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องยาก ใช้เวลาแต่ว่าในที่สุดแล้วถ้าจะทำสำเร็จเนี่ย มันต้องมีความเด็ดขาดและถ้ารัฐบาลปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐสภาอย่างเดียว ในที่สุดแล้วถ้าไม่มีใครทุบโต๊ะเรื่องนี้มันก็จะเดิน อย่างเชื่องช้ามาก